แบบประเมินเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงใหม่ เกณฑ์มาตรฐาน หนึ่ง พื้นห้องน้ำ แห้ง สะอาด สว่าง และไม่ลื่น ผนัง เพดาน โถส้วม โถปัสสาวะ มีความสะอาดและไม่มีคราบสกปรก สอง น้ำใช้มีความสะอาดและไม่มีลูกน้ำ อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ สาม ที่ฉีดชำระหรือสายฉีดชำระทำด้วยวัสดุแข็งแรง ทนทาน เรียบ ทำความสะอาดง่ายและอยู่ในสภาพที่ดี หรือมีกระดาษชำระไว้ให้บริการเพียงพอ สี่ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาด ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีและใช้งานได้ มีสบู่ล้างมือพร้อมใช้และเพียงพอ ห้า มีป้ายห้องน้ำชายและหญิง ขนาดมองเห็นได้ชัดเจน หก มีที่รองรับมูลฝอยประจำห้องน้ำที่สะอาด อยู่ในสภาพดี ไม่รั่วซึม เจ็ด สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สวยงาม เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ แปด พื้นห้องส้วมต้องมีความลาดเอียง และมีจุดระบายน้ำอยู่ในตำแหน่งต่ำสุดของพื้นห้อง เก้า มีการระบายอากาศดีและไม่มีกลิ่นเหม็น สิบ จัดให้มีการทำความสะอาดและระบบการควบคุมตรวจตาดูแลเป็นประจำ สิบเอ็ด ห้องน้ำมีขนาดพื้นที่เหมาะสม มีการแยกห้องน้ำสำหรับชายและหญิง มีสิ่งอำนวยความสะดวก สิบสอง กรณีที่ห้องส้วมตั้งแต่สองห้องขึ้นไป ให้แยกเป็นห้องส้วมสำหรับชายหญิง โดยมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน สิบสาม ไฟฟ้าแสงสว่างภายในและภายนอกเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณและปลอดภัย สิบสี่ สภาพทั่วไปจัดให้เหมาะสมสำหรับผู้พิการ ผู้สูงวัย เด็กเล็ก และประชาชนทั่วไป สิบห้า มีการให้บริการห้องน้ำ ห้องส้วม พร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ รวมทั้งให้บริการบุคคลภายนอก และประชาชนทั่วไป สิบหก บริเวณที่ตั้งห้องน้ำต้องไม่อยู่ในที่ลับตา เปลี่ยว หรือปรับพื้นที่บริเวณให้ดูโล่ง สว่าง สะอาด และเหมาะสม สิบเจ็ด มีน้ำใช้ที่สะอาดและเพียงพอ หรือมีที่กักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน สิบแปด มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ในเรื่องการรักษาความสะอาด ป้ายห้ามสูบบุหรี่ ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน สิบเก้า มีแผนบริหารจัดการห้องน้ำสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมในเรื่องการจัดการขยะ สิ่งปฏิกูล น้ำเสีย บำรุงรักษาอาคารให้อยู่ในสภาพดี พร้อมใช้งาน ยี่สิบ มีการรับฟังความคิดเห็น ปรับปรุงการให้บริการ ตรวจและประเมินสม่ำเสมอ ด้วยวิธีตู้รับฟังความคิดเห็น หรือผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์